สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ ผัดเต้าเจี้ยวมะเขือยาวนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตั้งกระทะพอร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมันหมูลงไป วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูที่เราเจียวเองค่ะ มันก็จะให้กลิ่นที่หอมเนาะ สดใหม่นี่ หรือว่าใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้เนาะ อ่ะ แล้วก็มีพริกกับกระเทียมค่ะที่เราโขลกไว้นะคะ นี่ก็โขลกหยาบๆนะคะ ความเผ็ดนี่ตามชอบได้เลย เราก็จะมีทั้งเขียวแล้วก็แดงนะคะ เนี่ยค่ะ ตามหยาบๆแบบนี้ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็คั่วให้พริกพอหอมๆนะคะ อืม กลิ่นแรงใช้ได้เลยทีเดียว อ่ะ จากนั้นตามด้วยเนื้อหมูนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อหมูหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หรือว่าใครจะใช้เนื้อหมูสับก็ได้ ตัวนี้เป็นหมูหมักนะคะ ที่เราหมักไว้แล้ว ตัวนี้หมักไข่ขาว แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสไปนิดนึง <coughs> แล้วก็ใส่ผงฟูไปประมาณปลายช้อนชาค่ะ เพื่อให้หมูเขานุ่มขึ้นนะคะ โอเค ผัดพอเข้ากันแบบนี้นะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลย เราใช้เป็นเต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งนะคะ ผัดเต้าเจี้ยวให้หอม โอเค อย่าเผลอใส่ซอสเยอะนะคะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วเนาะ อ่า นี่ค่ะ ผัดเขาให้เข้ากันแบบนี้ไปเลย หมูก็จะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีแดงก็สีเขาก็จะขุ่นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เกือบสุกแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือยาวนะคะ ที่เราอ่าหั่นแช่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้จะใช้สองลูกนะคะ หั่นเป็นแว่นๆเนี่ยค่ะ ขนาดพอคำ อืม สีสันสวยงาม อ่า จากนั้นเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณนี้ สักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสหน่อยนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเราตอนที่เราหมักหมูเนี่ย เราใส่ไปแล้วด้วยนะคะ สำหรับคนที่อ่าไม่ได้หมักอาจจะใส่เยอะหน่อยก็ได้ค่ะ หรือว่าค่อยๆทำไปชิมไปก็ได้ค่ะ เติมน้ำปลาไปหน่อยนึงค่ะ ผัดให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้มะเขือยาวเขาสุกดีค่ะ โอเค พอ แล้วก็ผัดต่อจนเดือด แล้วก็ให้น้ำงวดลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติกันค่ะ ผัดพอมะเขือยาวเริ่มสุกนะคะ ก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ อื้อหือ ขอเติมน้ำปลาไปอีกนิดนึง โอเค พอแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะคะ ที่เราเก็บมาสดๆเลย ใส่ลงไปเลย ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้เองก็จะได้ผัดเต้าเจี้ยวมะเขือยาวแล้วนะคะ นี่ พร้อมเสิร์ฟใส่จานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูผัดเต้าเจี้ยวใส่มะเขือยาวนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองอร่อยชัวร์นะคะ หรือว่าจะทานกับข้าวต้มก็อร่อยนะคะ เมนูนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมูที่เราหมักแล้วเนาะ หมักเองค่ะ มันก็จะนุ่มอยู่ นุ่มนุ่มอยู่แล้ว แล้วก็มะเขือยาวเนี่ยค่ะ เก็บหลังบ้านได้สองลูกนะคะ โหระพาเก็บหลังบ้านนี่เห็นไหมคะ ใช้พืชผักสวนครัวอย่างเป็นประโยชน์เลยค่ะ ใช้ได้นี่ค่ะ ได้หนึ่งมื้อเต็มๆเลยจานหนึ่งนี่เห็นไหมคะ เรียบร้อย นี่ แล้วก็ขั้นตอนและวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยเนาะ สามารถทำเองได้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ